เขามี เอ เค เอ ว่าคุชชั่นผิวเกือบแมตต์อุ้ยให้สไลด์แล้วตบตบตบผิวจะสวยเนียนแล้วก็ปาด โอ้ยเห็นปะ การปกปิดแบบเป็นธรรมชาติอุ้ยแรงเกิน ขาดค่ะคุณแม่ นี่นะคะลงไปแล้วครึ่งหน้า before and after เดี๋ยวมาดูตอนเย็นว่าจะเป็นคุชชั่นผิวเกือบแมตต์อยู่ไหม หรือจะเป็นคุชชั่นผิวเกือบเอือด สวัสดีค่ะกลับพบกับบิ๊กแล้วนะคะ เจ้าหญิงแห่งการคุชชั่น comeback ค่ะ มาในวันนี้นะคะเราจะมารีวิวคุชชั่นแบรนด์ไทยนะ ประเทศไทยยังไม่สิ้นคุชชั่นดีหรือเปล่าก็มาดูในคลิปนี้นะคะ วันนี้เราอยู่กับแบรนด์ที่แบบวิเขามีผลิตภัณฑ์มากมายอยู่มานมนานมากบิ๊กเห็นแบรนด์นี้ตั้งแต่บิ๊กอยู่แบบสมัยเด็กๆอ่ะประถมมัธยมบิ๊กก็เจอแบรนด์นี้แล้วนะคะ นั่นก็คือแบรนด์ Cathydoll ค่ะบิ๊กจำได้ว่าช่วงที่แบบสมัยบิ๊กเรียนอะมัธยมมหาลัยอะไรเงี้ยเขาเคยทำคุชชั่นออกมาขายนะ แต่ก็เหมือน discontinue ไปแล้ว ตอนนี้ไม่มีขาย แต่ครั้งนี้เขากลับมาแล้วค่ะ คุชชั่น Cathydoll ตัวนี้เลยนะคะ Cathydoll Not Too Matte Slide Cushion นะคะ เอส ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกเขามี เอ เค เอ ว่าคุชชั่นผิวเกือบแมตต์อุ้ยผิวเกือบแมตต์มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูในคลิปนี้นะคะ ว่าลงไปที่หน้าแล้วจะได้finish ผิวแบบไหน ที่สำคัญตัวนี้เขาบอกว่าเป็นเนื้อคุชชั่นที่สามารถสไลด์ได้ ปกติเวลาเราใช้คุชชั่นเราก็จะ tap tap ใช่ไหม แต่ตัวนี้เขาบอกว่าถ้าอยากให้ผิวสวยตามสไตล์ Cathydoll Cushion คุชชั่นผิวเกือบแมตต์ให้สไลด์แล้วตบตบตบผิวจะสวยเนียน ดูเวอร์มากดูแบบอุ๊ยอยากลองอยากใช้แล้ว เดี๋ยวเจอกันในคลิปนี้ค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปก่อนนะคะ กด Subscribe Channel bbingbig ใกล้จะ หมื่น sub แล้ว แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ จากช่อง Big นะคะ ถ้าทำทั้งหมดแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่าคุชชั่นผิวเกือบแมตต์จาก Cathydoll ที่มีพี่เบลล่ารานีเป็นพรีเซนเตอร์จะปังจะปัวแค่ไหน คุชชั่น Cathydoll ตลับเขียวตัวนี้นะคะ เขามีให้เลือก สี่ สีนะ วันนี้บิ๊กหยิบมาเป็นเบอร์ ศูนย์สอง ซึ่งบิ๊กได้ลองใช้แล้วบิ๊กว่ามันค่อนข้างพอดีผิวเลยนะ แต่ถ้าใครอยากได้หน้าเผาขาวผ่องๆใบๆอ่ะ ก็ไปเบอร์ ศูนย์หนึ่ง ได้ ใคร เอ็น สี่สิบห้า บิ๊กว่าเบอร์ ศูนย์สอง พอดีหน้าแล้วแบบไม่หมองไม่ดู drop นะ เป็นสีที่แบบพอดีหน้าจริงๆ ตลับเขาก็น่ารักนะเนี่ย เป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เปิดเข้ามาก็เจอกับพัฟ คุชชั่น ซึ่งพัฟตัวนี้ไม่ใช่พัฟธรรมดานะคะ เขาคือพัฟ Air Cloud Ruby Cell นะคะ พัฟทรงหยุดน้ำนุ่มดุจปุยเมฆที่จะช่วยเกลี่ยเนื้อรองพื้นให้มันแบบเลิศมัน work นะ โอเคค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาพูดถึงคำเคลมก่อนจะไปลองใช้ดีกว่าว่าคุชชั่นผิวเกือบแมตต์จาก Cathydoll เขาเคลมเรื่องอะไรกันบ้าง ตัวนี้เป็นคุชชั่นเนื้อสไลด์ได้สัมผัสผิวแมตต์นุ่มไม่ตกร่องไม่แห้งกร้าน เนื้อมีความชุ่มชื้นบางเบาสบายผิวคุมมันกันน้ำกันเหงื่อ ติดทนตลอดทั้งวัน สีคุชชั่นไม่ drop ไม่เป็นคราบระหว่างวันให้การปกปิดอย่างเป็นธรรมชาติ เนื้อคุชชั่นมีสารสกัดจากธรรมชาติ และมีสารป้องกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวกโอเคค่ะคำเคลมคร่าวๆก็มีประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาลองใช้กันเลยคุชชั่นพี่เบลล่าจะเป็นยังไง เข้ามาใกล้ๆนะคะ จะได้แบบ เห็น texture การปกปิดต่างๆ ตลับสี่เหลี่ยม พับทรงหยดน้ำและเขามี texture ไว้ให้วนเนื้อ cushion ด้วยนะคะ แล้วตรง cushion ก็จะเป็นแบบ matte ขึงไม่ได้เป็นฟองน้ำจุบลงไปนะ มาลองใช้กันโลดบิ๊กก็จะใช้ตามที่เขาบอกเลยนะว่าให้กดเนื้อ cushion ออกมาแบบนี้ มาวนสักนิดตรง texture แล้วก็ปาด เฮ้ย เห็นปะ การปกปิดแบบเป็นธรรมชาติและปาดจริงแล้วไม่เป็นคราบขุยเนี่ย ปาดได้จริงๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แล้วตบ ตัวนี้เขาเคลมว่าเป็น cushion ที่ให้การปกปิดประมาณแบบ medium ขึ้นไปนะ ไม่ถึง full coverage เป็นแบบ feel แบบเนื้อบางเบาปกปิดสบายๆนะคะนี่ ประมาณนี้นี่ แต่บิ๊กว่าบิ๊กต้องกดเพิ่ม อุ้ยแรงเกิน ขาดค่ะคุณแม่ กดแรงไปขอโทษที กดจนขาดอ่ะมาปาดตรงนี้ ส่วนตัวบิ๊กก็ไม่ค่อยชินกับการปาดเนื้อ cushion เท่าไหร่นะ เพราะกลัวมันเป็นคราบ กลัวมันแบบไปขูดเอาสิ่งที่ลงก่อนหน้าออกอะแต่ตัวเนี้ยเท่าที่ลองปาดมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ปาดได้จริง เนี่ยถึงเขาจะปกปิดแบบ ปานกลางนะคะ แต่ รอยแผลเป็นตรงนี้มันก็โอเคนะ ปิดไปได้โอเคเลย อาจจะเห็นบ้างนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าการปกปิดไม่ได้ขี้เหร่เลย นี่นะคะลงไปแล้วครึ่งหน้า before and after ผลลัพธ์เป็นประมาณนี้เลย ดีนะ ค่อนข้างชอบเนื้อเลย นี่แหละคือ finish ของ cushion ผิวเกือบ matte เป็นอย่างนี้นี่เองเนี่ย เป็นแบบนี้มันจะมีความแบบ ก็คือ matte เป็นแบบ semi matte อะไรอย่างนี้แหละ โหนกแก้มมันจะมีความแบบเล่นแสงเงาๆ แต่ส่วนอื่นอ่ะ มันก็จะเป็น feel แบบผิว matte นี่แหละคือผิวเกือบ matte การเบลอรูขุมขนต่างๆ ก็ทำได้ดีนะคะ ตามมาตรฐาน Cathydoll เลยเนี่ยรูขุมขนหน้าแก้มหาย รูหลุมสิวดูตื้น การปกปิดก็ medium เกือบ full coverage นะคะ อยู่ที่เพื่อนแบบจะบิวมากน้อยยังไงบิ๊กก็ลงกด สอง ครั้งได้การปกปิดประมาณนี้ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะ เนื้อบางเบาเป็นธรรมชาตินี่ ดีปัง จะมาลงอีกข้างหนึ่งกัน มันมันมันใหญ่ออกไปเรื่อยๆเลยอะ <laughs> พอขาดหนึ่งครั้งปุ๊บ น้องใหญ่ไปเรื่อยๆเลยค่ะคุณแม่ ทำไมเขาถึง อยากทำ cushion ที่มันสไลด์ได้ไม่เข้าใจ <laughs> cushion ตบๆมันก็ดีอยู่แล้วไหมพี่หรือยังไง เพราะสุดท้ายแล้วสไลด์ไปแล้วก็ต้องมาตบอยู่ดีอะ งง มีความแบบแอบสงสัย แต่ก็ไม่สงสัยมากเพราะว่านี่เนื้อมันดี การปกปิดมันเลิศงานผิวคือสวย เดี๋ยวมาดูตอนเย็นว่าจะเป็นคุชชั่นผิวเกือบแมทอยู่ไหม หรือจะเป็นคุชชั่นผิวเกือบเอือดติดตามชมเลย นี่ค่ะลงไปแล้วทั้งสองด้านหน้าเนียนนะ เนียนเลยเป็นธรรมชาติ สีเบอร์ ศูนย์สอง ก็อย่างที่บอกว่าพอดีผิวบิ๊กแบบเป๊ะๆ ไม่ drop ไม่ดูหน้าหมองนะ นี่ถือว่าโอเคดีเลยนะคะ นี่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 ประมาณนี้ เป็นคุชชั่นที่แบบเนื้อดีนะ เนื้อบางเบาให้การปกปิดที่ไม่ขี้เหร่ medium เกือบ full coverage การเบลอรูขุมขนต่างๆทำได้ดี finish ก็สวยเป็นความเกือบ matte ที่แบบเฮ้ยเลิศใครที่ผิวไม่ได้แบบมันมากแบบบิ๊กนะบิ๊กว่าตัวเนี้ยไม่ต้องเซตแป้งยังได้เลย ลงพวกแป้งฝุ่น contour แบบฝุ่นเอยใดอ่ะมันก็เหมือนเป็นการเซตผิวประมาณหนึ่งแหละ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบิ๊กก็จะเซตแป้งฝุ่นศรีจันทร์เหมือนเดิม ตามธรรมเนียมช่องบิ๊กนะคะนี่ ผลลัพธ์เป็นแบบนี้ ก็เดี๋ยวขอไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือก่อนนะคะ เดี๋ยวกลับมาดู finish look อีกทีหนึ่งนะว่าจะเป็นยังไง กลับมาแล้วค่ะ finish look เป็นประมาณนี้เลยแกงานผิวสวยนี่แหละ คุชชั่นผิวเกือบ matte ที่แท้แต่ก็อาจจะ matte ขึ้นนิดนึงเพราะว่าเซตแป้งใต้ตา T-zone นะคะ งานผิวสวยๆวันนี้ก็คือนี่เลย น้อง Cathydoll Not Too Matte Slight Cushion นะคะ คุชชั่นพี่เบลล่ารานีนะ ผิวสวยเบลล่ารานีปะเนี่ย สุดๆนะ แต่จะสวยเป๊ะทั้งวันหรือเปล่าก็มาติดตามชมท้ายคลิปค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาทีนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันทีหนึ่งตอนเย็นนะว่า หน้านี้จะยังสวยอยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะ บ๊ายบาย กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนะคะ ผ่านไปแล้ว สิบ ชั่วโมง วันนี้เราใช้คุชชั่นตัวใหม่ล่าสุดนะคะ จากทางแบรนด์ Cathydoll ค่ะ คุชชั่นผิวเกือบแมตต์ Non to Matte Slight Cushion นะคะ คุชชั่นที่พี่เบลล่ารานีเป็นพรีเซนเตอร์ เป็นไง สิบ ชั่วโมงผ่านไปแล้วยังเป็นผิวเกือบแมตต์อยู่ไหม บิ๊กว่าก็ยังเป็นผิวเกือบแมตต์ดีอยู่นะ อาจจะมีความฉ่ำอะไรขึ้นมานิดๆหน่อยๆอะแต่มันก็ไม่ได้ดูแบบดูเอือดดูเมือกจนเกินไปอะมันยังดูผิวดีผิวสวยอยู่บิ๊กว่าคุมมันโอเคเลยนะกับคุชชั่นตัวนี้นะคะ แล้วสีก็ไม่ได้ drop นะ ตกเย็นมาแล้วหน้ายังดูแบบเนี่ยผ่องสวยดีอยู่เลยนะคะ อาการเป็นคราบผิวไม่สวยก็มีเท่านี้ ถือว่าเล็กน้อยไม่ได้เยอะอย่างไรเลยดีอะปังอะชอบคือบิ๊กได้ใช้มาแล้วสองรอบ ประทับใจการใช้งานของน้องทั้งสองรอบเลยนะคะ มันแบบหน้ามันยังดูเนียนดูโอเคอยู่เลยอะแล้วความมันที่มีขึ้นมา มันก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปยังคงคอนเซปต์คุชชั่นผิวเกือบแมตต์ได้ค่อนข้างดีนะคะ อาการเป็นคราบผิวไม่สวยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้เยอะ ภาพรวมคือประทับใจเป็นหนึ่งคุชชั่นที่แบบดีเลิศ Cathydoll ชื่อนี้ เขาแบบปังอยู่แล้วไงไม่ใช่เล่นๆนะคะนี่ ดีเลิศชอบ มีสิทธิ์ขึ้นแท่นนะ คุชชั่นตัวนี้บอกเลย เดี๋ยวมาซับหน้าดีกว่าว่ามีติดทิชชู่มากน้อยแค่ไหนนะคะ ซับหน้าไปแล้วนะคะ หน้าเนียนใช้หน้านี้ต่อได้อีกหลายชั่วโมงเลยนะ นี่ไป hang out ต่อตอนแบบ Friday Night ได้เลย แล้วมีติดทิชชู่มาเท่านี้นะคะ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติเนอะไม่มากไม่น้อย ประทับใจดีเลิศ คุชชั่น Cathydoll ตลับนี้ก็คือปังเกินเลิศเกินนี่ นี่สวยผิวสวย โอเค มาสรุปการใช้งานกันดีกว่านะคะสำหรับคุชชั่น Cathydoll Non Too Matte Slide Cushion คุชชั่นผิวเกือบแมตต์แต่ละจุดไปให้กี่คะแนนค่ะ หนึ่ง เรื่องการปกปิดนะคะ ตัวเนี้ยเขาเคลมว่าเป็นคุชชั่นที่ปกปิดแบบ medium ขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังไม่ถึง full coverage นะคะ ส่วนตัวบิ๊กใช้แล้ววันนี้หน้าก็มีรอยตามปกตินะ ถือว่าปกปิดได้โอเคเลยรอยต่างๆก็ไม่มีส่วนไหนที่มันโผล่ขึ้นมาแบบน่าเกลียดนะคะ การปกปิดของคุชชั่น Cathydoll ตัวนี้ก็ถือว่าปกปิดดีเลย เป็นงานผิวที่ปกปิดอาจจะไม่ได้เยอะ แต่ก็อุ๊ยไม่ได้ดูน้อยจนเกินไปนะคะ การปกปิดคือเลิศคือปังเลย การปกปิดของคุชชั่น Cathydoll คุชชั่นผิวเกือบแมตต์พี่ให้คะแนนอยู่ที่ เก้าจุดสองห้า เต็ม สิบ ค่ะ สอง ความบางเบานะคะ ด้วยความที่การปกปิดเขาไม่ได้เยอะนะคะ แล้วเทคโนโลยีต่างๆที่มันใส่มา มันทำให้เนื้อคุชชั่นมันดูบางเบา แล้วก็กลืนมันธรรมชาติ กลืนไปกับหน้าได้ค่อนข้างดีนะ ดูสิเนี่ย มันดูเป็นแบบผิวเราที่มันดูดีขึ้นน่ะ เนื้อมันไม่ได้ดูหนาๆกองๆลอยๆโบกๆอยู่บนหน้านะ มันซึบเข้าผิวได้ค่อนข้างดีเลย ความบางเบาของคุชชั่น Cathydoll ก็ต้อง สิบ เต็ม สิบ อยู่แล้วค่ะ สาม ความติดทนนะคะ นี่ผ่านไปแล้ว สิบ ชั่วโมง เจอความร้อน เจออากาศต่างๆ ใช้ชีวิตประจำวันทั่วไปของบิ๊กเลยนะคะ ซับหน้าด้วยทิชชู่ไปก็มีหลุดออกมาค่อนข้างน้อยอยู่ในเกณฑ์ปกตินะ ความติดทนของคุชชั่นผิวเกือบแมตต์จาก Cathydoll ก็ สิบ เต็ม สิบ เช่นกันค่ะ สี่ การควบคุมความมันนะคะ ความมันบนหน้าตอน สิบ ชั่วโมงก่อนที่จะซับหน้าด้วยทิชชู่นะคะ มีความมันขึ้นมาไม่ได้เยอะเลยนะ คือ ต้องพูดคำเดิมประโยคเดิม ช่วงเนี้ยบิ๊กรู้สึกว่าบิ๊กหน้ามันขึ้นมาอีก step หนึ่งนะ คุชชั่นตัวไหนที่มันไม่ได้คุมมันเลิศนะมันจะไม่ได้มันแค่บริเวณเนี่ยมันจะมันเยอะกว่านี้แล้วยิ่งบริเวณเนี่ยหน้าแก้ม T-zone ต่างๆ มันจะดูฉ่ำดูเปียกดูเมือกกว่านี้แต่ความมันที่มันมีตอน สิบ ชั่วโมงอ่ะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้น มันอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าใช้ได้แล้วก็สอบผ่านในเรื่องของการควบคุมความมันเลยนะ อาจจะไม่ได้ผิวแบบ matte กริบตลอดทั้งวันด้วยความที่เขาคงคอนเซปต์ว่าคุชชั่นผิวเกือบแมตต์ตกเย็นมาแล้วมันก็ยังเป็นคุชชั่นที่ผิวเกือบแมตต์ดีอยู่นะ คะแนนการคุมมันของคุชชั่น Cathydoll เอาไปเลยค่ะที่ เก้าจุดสองห้า เต็ม สิบ ค่ะ ห้า ข้อสุดท้ายนะคะ ในส่วนของความผิวสวยแกมันต้องพูดอะไรอีกอ่ะ สิบ ชั่วโมงผิวยังสวยดีอยู่เลยนี่ดูสิอาการเป็นข้าวผิวไม่สวยก็มีค่อนข้างน้อยคือแบบประทับใจอ่ะผิวมันยังสวยดีอยู่แล้วผิวตอนหลังลงทันทีอ่ะมันก็สวยให้การเบลอรูขุมขนที่ดีนะคะ finish สวยการปกปิดเลิศ ลงไปที่ผิวแล้วมันดูแบบเป็นผิวเราที่ดูดีขึ้นน่ะมันผิวสวยจริงๆนะคะแบบ สวยมากบอกแล้วว่าตัวนี้สามารถขึ้นแท่นได้นะในส่วนความผิวสวยของคุชชั่นผิวเกือบแมตต์จาก Cathydoll ไปให้คะแนนอยู่ที่ เก้าจุดสองห้า เต็ม สิบ ค่ะมีใครรอรีวิวน้องคนนี้อยู่ไหมคือเขาเพิ่งออกมาแล้วออกมาแบบเงียบๆมากอ่ะบิ๊กเห็นปุ๊บก็คือรีบ เอฟ มารีวิวให้เพื่อนๆเลยประกอบการตัดสินใจกันนะคือคุชชั่น Cathydoll เราคาดหวังเราหวังผลได้อยู่แล้วนะแล้วผลิตภัณฑ์ Cathydoll อะไรที่ทำออกมามันก็จึ้งๆทั้งนั้นซึ่งตัวนี้ก็จึ้งเหมือนกันคุ้มค่าคุ้มราคาที่จะจ่ายนะแต่อยากจะบอกว่าอันเนี้ยราคาก็อยู่ในค่อนข้างกลางๆนะคะไม่ได้ถูกซะทีเดียวราคาตัวเนี้ยบิ๊กซื้อมาห้าร้อยกว่าบาทนะกดโค้ดส่วนลดต่างๆก็ได้ลดมาประมาณ สี่ร้อยนะประมาณเนี้ยซึ่งราคาก็ไม่ได้ถูกแต่ก็ไม่ได้แพงจนเอื้อมไม่ถึงแล้วผลลัพธ์ที่มันได้กับสิ่งที่เราจ่ายไปอ่ะบิ๊กถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคานะคะกับคุชชั่นผิวเกือบแมตต์ตัวเนี้ยมันผิวเกือบแมตต์จริงอ่ะมันผิวเกือบแมตต์ตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นสิบชั่วโมงก็ยังผิวเกือบแมตต์อยู่นะคะคือปังคือเลิศเกินใครสนใจนะคะเหมือนเดิมบิ๊กทิ้งลิงก์แอปเพจไว้ให้ด้านล่างแล้วทั้ง Shopee Lazada นะคะไปกดตามกันได้สะดวกแอปไหนก็ไปแอปนั้นบิ๊กได้ค่าคอมมิชชั่นทั้งคู่นะคะวันนี้บิ๊กต้องลาไปแล้วค่ะหวังว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กันนะคะบ๊ายบาย